สองสาม
เอาแล้ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับแอดแคทนะคะ แล้วก็แอด พูดดิ
เงียบ
แอดทันทูด <laughs> โอเค อยู่กันภาค2วันคลิปนี้คลิป2นี้จะมาลองสอนลงสี ก็ไม่พูดอะไรมาก ไม่ได้สอนอะไร ก็มีบ่นอย่างเดียว ลงสีใช้อะไรไม้คทาวิเศษ เอ๊ะ ไม้กายสิทธิ์ <laughs>
อะไรอะ
แล้วก็ ลงสีน้องชีสเค้ก ตาข้างในสีฟ้าก่อน เบาๆหน่อย <laughs> เปิดเพลงอยู่ อ่ะแล้วพี่แกไม่เล่นเกมเหรอ ฮะ
ไปเลย
ดีจังเสียงเบาเลย ลงสีเสร็จแล้ว แล้วก็ปิด layer สีเพิ่ม layer ใหม่ สีต่อไป สีแดง แล้วก็เบลอ เสียงใคร
แล้วเสียงข้างบ้านก็คือไม่ได้เสียง
นี่ ถ้าเราสมมติเราเปิด layer สีฟ้า มันก็จะไม่ขึ้น มันต้องปิดสีแดง เปิดสีฟ้ามันจะขึ้น มันทับกันอยู่ เราก็ไปที่ layer สีแดง ใช้อย่างลบ ถ้าลบไปปุ๊บ มันจะเป็นสีด้านในสีของ layer นี้ ปิดมาจะเป็นอย่างนี้ ปิดอันนี้ก็จะเป็นเหมือนลบปกติ ต้องเร่งอ่ะ เดี๋ยวไม่ทัน จะไม่ขอพูดมากกัน
ชัด
จะ
ชัด
เงียบๆฟังเพลงนะ ดูเอาเองกัน แล้วไม่เข้าใจเม้นใต้คลิป
คำถามก็
เฮ้ยไม่ต้องมีแล้ว
ตอนนี้ เอสที่กำลังวาดอะไร
ก็ถามมาแล้วคลิปแรกน่ะ
อันนั้นมัน
ก็น่าแหละ
ผัดไป
เพลงไม่ขึ้นนะ
อยากให้เอสแจกทอทอค่ะ
โอ้ย ผิดสี
ถ้าอยากให้เอสไปแจกทอทอก็
อะไรนะ
เม้นใต้คลิปได้ ทอทอ
เย่ ตาเสร็จแล้ว แล้วมันก็ง่ายๆแค่นั้นแหละตา
ตาก็ไม่ง่าย
สอนอะไรต่อดีเหลือเวลาตั้งเยอะตั้งแยะเลย
ยา ยาอย่างยาก
เอารวม layer ไปด้วยกัน
ค่อยวาดผมแหละ
ตาน้องชีสเค้ก เขียนไว้เลย เอ้ย เอาสีนี้
ต้องทำงาน เนี่ยแล้วโอ๊ยใช่ไหม พูดอีกแล้วเรา
โอ้ย
ตาตาย
เขียนตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยจมูกอะ
เป็นไร
นี่แหละเป็นไรเนี่ยเสียงง่อยๆเนี่ย
โอ้ย
เสร็จแล้วแม่ กว่าจะเสร็จ เฮ้ยยังไม่เสร็จ ช่างมัน ตัดต่อแหละ
โอ้ตัวใหญ่น่าดู เฮ้ย ลืมแลก layer ลายเซ็นอย่างนี้แหละ C A T มันยังไงเมื่อกี้เขียนยังไงวะเนี่ย
นี่ก็ยังไปเลย ชื่อโรงเรียนแล้วตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน
ลายเซ็นเงี้ยแหละ ลูกเพจลูกภาษาอังกฤษอ่านทำไมวะ เขียนไป ชีต โอ้ ก็ ขอ จบ คลิปนี้เพียงเท่านี้กันนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย